กราบนมัสการครับปู่ครับ
กราบนมัสการครับ
เออเออเออนึกว่าหายไปแล้วกูจะบ่เห็นเนื้อนางอีกแล้วเนาะคือในใจ
โอ้ยมาพร้อมกับฝนเลยนะปู่
มาเอาสามตัวน้ำปูนี่ล่ะค่ะ
คิดฮอดอยู่เด้บ่แม่นบ่คิดฮอด
ว้า
เอาอีหลี
ครับผม
เว้าเว้าจากใจอีหลีเนี่ย
เออ
ไปยังไงเนาะว่า
คิดฮอดลูกหลานอยู่นะปู่เนาะ
เออคิดฮอดอีหลีคิดฮอด
ปูปูหงยินข่าวว่า เจ้ามือบอกเขาถือกจนเขาเสียเงินสิบห้าล้านอีดีบ่
แม่นแต่ก่อนน้ี้ตอนปู่มาบวชใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันก็
โอ
สิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
ไปเอามาจากไหนครับปู่ทำไมแม่นจังครับผม
อาชา
ป่าช้า
อาชา
ป้าค่ะวัดเฮานี่บ่
วัด ปาซาพูนปาซาวัด ปู่จำพรรษาอยู่หั่นสมัยธุดงค์นะ
โอ้บอกสามตัวเลยบ่ปู
ครับ
ตามตัวเพิ่นบอก ตามตัวล่ะ
ถือวัดบ้านเลยบ่จ้า
ถูกหมด อุดรนะแม่นถูกหมดเมืองเหรอ
ถูกวัดเมืองอุดร
เขาบอกผมต่อต่อ
อ่า
จนจนเจ้ามือจ้างหยุดเลยเหรอปู่
โอ้ยจ่ายจน
เขาจ้างเท่าไหร่ครับปู่
เขาบอก ลูกน้องเก่าแกเนาะเจ้า
ครับ
จ้า
มือนะแกว่าทำไมมันมาบอกเฮีย
ครับ
ไปบวชแล้วก็น่าจะมาบอกเฮียเฮียจะให้สองล้าน
โอ
โอ้ โห
้ เขาสิให้สองล้านเลยบ่
มาบอกถึงขนาดนั้นจะให้สองล้านเลยงั้นจะสร้างอะไรก็สร้างว่างั้น
แต่ว่าไม่ให้บอกใช่ไหมครับ
ไม่บอก
เขาจ้างหยุด
ให้บอก โอ
ไม่ได้เข้าไปหาเพราะว่ามันคนละทางแล้ว
้ ครับ
เราจะไปเข้าไปหามันก็อะไรอยู่ มันก็อยากสร้างมาสร้างเองแล้วจะให้พระไปหาไงเนาะ
ครับผม
ไปวัดอุตริได้ไงจะไปว่า ถ้าเกิดไม่ถูกมาจะไม่ด่าหัวโล้นหัวเลื่อนเป็นตัวที่
<laughs>
เนี่ย
ครับผม
พระกับคนเนาะ
เอาทีนี้ ปู่ส่วนมากจะขอกับป่าช้าเหรอครับปู่
มันติดต่อกันเองนะ เองในทางทางธรรมชาติหมายความว่า หมายความว่าพูด วิญญาณหรือว่าจิตพูดหรือว่าเทวดา
ครับ
ที่มีฤทธิ์ ครึ่งครึ่งครึ่งเทวดาครึ่งผีครึ่งคนนั่นแหละ
ครับ
มันก็จะ ชอบ ในนิสัยใจคอหรือยังไงก็ไม่รู้ส่วนบุคคลหรือไง ชอบกันนั่นแหละพูดง่ายว่าชอบนิสัย คนคนนี้
โอ
ก็ติดต่อ้
แล้วแล้วเขาจะมากระซิบใส่หูปู่อย่างนี้เหรอครับผม
บางทีก็เข้าฝันบางทีก็เดินมามามาอยู่ใหม่เขาก็เดินออกมาอย่างนี้
เห็นเป็นตัวเลย
เดินมาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายออกมา มากราบนมัสการแล้วก็ แล้วก็ทวนบอกเลขที่ก็ บอกว่าถึงเวลาเราจะบอกเลข
โอ้
ถึงเวลาต้องถึงเวลานี่พวกพวกนี้
ชาวบางบทเหรอครับ
อ่าพวกนี้เขาจะว่าเวลาของปู่มี เวลาปู่มีเขาก็บอกบอกเป็นเป็นจังหวะเป็นเวลา
อืม เป๊ะๆเลยบ่ปู่
เออบอกเป็นตัวละบ่ได้มาบอกปัญหาอย่างดอก
อืมงวดสามสองนี่ยินข่าวว่าถือคักถือแน่
ก็บอกเป็นตัวนี้ ถึงแน่อีหลีเพิ่นมาบอกตามสองล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับเพิ่นว่านะ
ออกอีหลี
ออกตามสองล่าง
โอ้เขาได้จักแสนปู่
จักอันตู้ไว้ก็บ่ได้บอก
ข้อข้อมูลได้เท่าไหร่ครับ
ตู้มวนเนี่ยนี่ก็ไม่ได้บอกบอกแค่เจ็ดศูนย์ศูนย์นะบอกอยู่
อืมเขาถือ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ได้สองแสนกว่า
อ่า
ตามสองล่างนี่ตัวเดียวไม่ต้องกลับซื้อเลยล่างอย่างเดียวไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นตามสองล่าง
ตั้งแต่จุดตั้งแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์มาเลยใช่ไหมปู่
ล่าง
เจ็ดศูนย์ศูนย์มาแล้วก็มาเรื่อยๆมา
โอ้
เรื่อยๆ
เขาบอกแต่เขาถือสองแสนเท่านั้น
เพิ่นบอกตามสองล่างเพิ่นบอกว่าจง ซื้อเลยตามสองล่างไม่ต้องกลับ
ตั้งแต่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ ซี เป็นนับเอานะว่ากี่งวดนะครับเนาะ
อ่า
พาขนลุกเลยปู่
ถูกเยอะ
ส่วนมากอ่าคนบางบทเขาจะขึ้นมาหาปู่เนี่ยทุกวันพระเหรอครับผม
ส่วนมากเป็นวันพระพระพระใหญ่
อย่างเช่นเนี่ยใกล้เข้าสากแล้วปู่เขาจะขึ้นมาไหมครับ
นี่แหละ พรุ่งนี้แหละจะเป็นจะเป็นพรุ่งนี้
โอ้
ถ้าจะมาก็มาพรุ่งนี้
จะไม่ได้มาตามอีกเหรอครับปู่
ไม่เป็นไรหรอก โทรมาก็ได้
เขาเขาเขามากระซิบบอกงี้เหรอปู่
บางทีก็เดินมาก็ยุมาอยู่หน้าหน้าประตูเราก็เปิดประตูนอนเนาะก็
อืม
อยู่ข้างนอกนั่นแหละอยู่หน้าประตูแหละ อยู่หน้าประตูก็ยืนหมาก็
ครับ
อ้อมอยู่นั่นแต่หมาไม่เห่า เดินข้ามหมามาเลย
ผีบังบดบ่ปู่
จะเทวดาจะผีแล้วอันนี้
โอ้ย่างออกจากฟ้าเนี่ย
ย่างนี่จะป้านั่นแหละมันปลามันมี
อืม
มันมีมันมีของอยู่
ครับ
งวดสามสองกับแคนแคนแบบนี้เขาบอกว่าลาง
ตามสองก็บอกล่าง ล่างอย่างเดียวว่าต้องกลับเขาก็ว่าอย่างที่
เขาถือคนละสองแสน
โอ้ยถือไร ตู้ไว้นี่ถือไร
ถือไร โอ
โอ้
้ เฮ็ดจังไดอยากได้แบบเม็ดเดียวลางอย่างเดียวอีกนะปู่
เอามันก็มันก็ เรียกแต่จังหวะของมัน
เขาสิมาบอกมื้ออื่นนี่ล่ะว่าติ
เน่ เฮาก็บ่ฮู้แน่เนาะว่า
อืม
เฮาก็บ่ได้ไปบังคับเพิ่นได้เนาะ
เขามาให้เห็นเลยเหรอครับปู่
มาให้เห็นในในในนิมิตเลย
ในนิมิตใช่ไหมครับ
เออ เหมือนเหมือนกับฝันเหมือนเหมือนกับหลับไม่หลับ เหมือนช่วงช่วงลืมตาอยู่
อ๋อ ครับ
งวดนี้ฝันไปละปู่
โอ้ยนี่มันยังบ่แน่นอนดอกบ่เหมือนกับงวดอัน เจ็ดศูนย์ศูนย์งวดสามสองล่างกับงวดต่างๆที่มันมาเป็นเลขอะมัน คันคันมาบอกเป็นเลขนะมันมันสิอัน สว่างเลย
อื
ตื่นขึ้นมานี่บ่หลับอีกเลยตื่นมาตีสองก็ตาแข็งยิ่งเลยล่ะหลับบ่ลง
ม อืม แต่ว่าหันฝันแล้วอันบ่จ้ะ
ถ้าฝันแบบนี้นะถ้าฝันเลขเนี่ย
เออ
ถ้าฝันอย่างอื่นหรอกมันบ่ตีบ่ได้ดอกฝันอย่างอื่น
อืมงวดนี้บ่ทันฝันเลขบ่ครับปู่
ง่วงนี่ยังบ่ฝันบ่ได้ อย่าเอาที่เป็นถือเป็นเลขบ่ได้ดอกงวดนี้มันมันมันบ่ได้บอกเป็นตัวแหมเขาจะ
เป็นจั่งใดปู่เว้าฟังแหน่คือว่าบ่เป็นโต
เฮ้ยฝันน่ะเห็นแต่อันเก่าๆเห็นแต่วัดโพธิสมพรวัดใหญ่เห็นแต่วัดโพธิสัตว์เอ่อวัดนี้จัดงานใหญ่โตบุญศาลาเต็มมีเจ็ดคนเจ้าว่าบ่งานศพแต่แต่ย่างเข้าไปเจ้าของย่างเข้าไป บนศาลาน่ะ อันญาติโยมนี่เป็นร้อยๆเป็นพันๆคนเลยเต็มศาลาเลยวัดโพธิสมพรนี่ผู้ฝันนี่งานที่
อื ม ฝัน
งานนี่หยังบ่เข้าใจ
อืมสิบ่โชคอีกบ่ปู่งวดนี้สิบ่
เออ เออ จังว่าผู้ฝันแปลกอยู่ฝันว่าเอ๊ะวัดโพธิสมพรเขาจัดงานเนี่ยงานศพก็บ่แม่นบ่เห็นโลงศพบ่เห็นหยัง
ได้เลข อืมสิบุญข้าวสากติ
เออ เห็นแต่ไม่ออกเป็นต้นนี่หลายงานกฐินบ่หรือจังใดเออ
แต่หั้นบ่เป็นเลข
จะบ่เห็นพระเห็นแต่ไม่ออกเป็นต้นนั่งเต็มศาลาศาลานี่เต็มเป็นร้อยๆคนเป็นหลายร้อยคนนี่เต็มศาลาเลย
อืม
นี่ละฝันฝันเธอเดียวงานพิธีนี่
ฝันส่ำนี้
เออ
อืม ปู่ฝัน
แต่ว่ามันยังบ่เคลื่อนงวดสามสองล่างอันนั้นสามสองล่างคุณบอกเป็นตัวโลด
สิมาอีกบ่ปู่สามสองนี่
บอก เออเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็บอกเจ็ดศูนย์ศูนย์โลด
อืม
บ่ได้บ่ได้เป็นปัญหาหยัง
ไม่ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเหรอครับปู่อยู่ในป่านะปู่เนาะ
อืม
มันลำบากก็ดูทางเข้ามาเนี่ย
ใช่ทางลำบากมากเลยครับปู่
ลำบากแล้ว คิดว่า คิดว่าโชคทั้งหมดจะเอาดินมาลง
เออ
ปู่มักตัวใดล่ะค่ะงวดนี้มักตัวใด
เออ
มีชอบส่วนตัวไหมครับปู่
พอได้เอาดินมาลงชอบส่วนตัวบ่มีบ่
โอ้ปู่ก็บ่มักอย่างแล้วตอนนี้จักสิมักตัวใดแต่ว่ามัน ก็ก็ตามรักแล้วปู่ก็มักสองศูนย์แหละ
อืม สองศูนย์งวดที่แล้วลูกซื้ออยู่มันบอก
เออ เออแค่นี้แหละ
แค่นี้
ต้องต้องรอให้คนบางบทมาบอกก่อนเนาะปู่เนาะ
ใช่ นี่แหละศีลพรุ่งนี้แหละศีลใหญ่
ครับ
เอารอไว้เนาะครับเนาะปู่เนาะ
อืมรอไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าวันวันอะหยังก็ข้าวสาก
เออ เออปู่มักตัวนี้แหละ
หืม
อืม
ตัวใดปู่
แมนบ่แมน
สองศูนย์นี่เหรอปู่
เออ
โอ้ปู่มักสองศูนย์นะครับ
เอ้า ปู่ก็ได้ยินข่าวว่าบอกเพิ่นถูกสิบห้าล้านก็มีแม่นบ่ปู่
แมนแต่ก่อนมาบวชใหม่ๆพุ่นดอกอืม
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็ บ่ค่อยได้ พวกอันเก่าๆที่มาเอาเรียกกันก็